สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องหน่วยกลางวันกลางคืนไปแล้วนะคะ วันนี้ KRUSAI ก็มีชิ้นงานน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆทำกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าชิ้นงานที่คุณครูนำมาให้เด็กๆทำในสัปดาห์นี้คืออะไรค่ะ มาแล้วค่ะ นั่นก็คือพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทำพระอาทิตย์กันเลยนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ทำง่ายๆ เด็กๆสามารถทำกับคุณพ่อคุณแม่ หรือทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ คุณครูนะคะก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ใส่ถุงไปให้เด็กๆนะคะ โดยจะมีนะคะกระดาษลังนมนะคะ ที่วาดตาวาดปากรอยยิ้มน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ พร้อมทั้งติดไม้ไอติมไปให้เด็กๆแบบนี้นะคะ และด้านหลังคุณครูก็จะแพ็คอุปกรณ์นะคะ ที่จะทำแสงของพระอาทิตย์นะคะ ไปให้พร้อมตาดุกดิกแล้วก็กาว1ถุงค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่ม ติดตากันก่อนนะคะ เพราะว่าตาเนี่ยติด2ดวงนะคะ เมื่อเด็กๆติดแสงของพระอาทิตย์เสร็จเนี่ย ดวงตาก็จะแห้งและสวยงามพอดีนะคะ เราจะทากาวที่ดวงตากันก่อนเลยนะคะ เด็กๆ ไม่ต้องป้ายกาวเยอะนะคะ ป้ายแค่นิดหน่อยก็พอค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ติด ตาของพระอาทิตย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาติด แสงนะคะของพระอาทิตย์ที่แผ่ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราเริ่มทากาวกันก่อนนะคะ รัศมีพระอาทิตย์ที่คุณครูมีให้นะคะ ก็จะมี2สีด้วยกันนะคะ โดยจะมีสีเหลืองกับสีส้ม เด็กๆสามารถเลือกติดสีไหนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดสีเหลืองกันก่อนนะคะ เด็กๆอาจจะบอกคุณครูว่าคุณครูคะคุณครูคะหนูขอติดสีส้มก่อนได้ไหมคะ หนูยังไม่อยากติดสีเหลืองได้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ แต่คุณครูจะแนะนำว่าเวลาที่เด็กๆติดรัศมีของพระอาทิตย์เนี่ย คุณครูอยากให้ติดฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เพราะว่าเพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ ติดฟากตรงกันข้ามแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาติดด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ และด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนคุณครูติดเสร็จกันนะคะ เด็กๆ คุณครูขอตัวไปติดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูทรายก็ติดสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาติดสีส้ม สลับสับหว่างกับสีเหลืองกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอตัวไปติดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะ เด็กๆตอนนี้คุณครูทรายก็ได้ติดสีส้มสับหว่างกับสีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพระอาทิตย์ของคุณครูเนี่ยจะน่ารักหรือเปล่านะคะ นี่ไงคะเด็กๆพระอาทิตย์ของคุณครูเสร็จแล้วนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยทำได้นะคะสำหรับวันนี้คุณ KRUSAI ขอลาไปก่อนและเด็กๆอย่าลืมเก็บภาพน่ารักน่ารักตอนทำกิจกรรมมาฝากคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ